เอาป้าขาเข้าสู่วงการ TikTok ยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วก็แบบว่าคลิปโด่งดังมากของป้า
ค่ะ
ยังไงบ้างคะคอนทงคอนเทนต์ป้าสนุกมากอ่ะ
ก็จริงๆก็ อืม
อืม
ทุกวันนี้ก็เกรงใจนะ ไม่ค่อยอยากให้เอาความสวยไปอวดเท่าไหร่อ่ะ แต่ชอบอวดสามี
เออใช่ป้าเวลาเราป้าคิดคอนเทนต์ยังไงป้า
ป้าไม่ได้คิดอะไรเลยอยากทำอะไรก็ทำอยากอยากอยากถ่ายก็ถ่ายค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย อืม
คือถ่ายเสร็จตัดต่อเสร็จแล้วก็ พูดเลยพากย์เองเลย แล้วก็เล่นเอยสด
อ๋อ
คือตือคิดว่าตอนนี้คนต้องการดูความสดอะคนไม่ต้องการความแบบความอะไรที่มันเซ็ตมากเกินไปถูกไหมคะ
อืม
แล้วเราก็ถ่ายถ่ายเล่นๆกัน เหมือนเราทำชีวิตเราให้เพื่อนเราดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือความเรียวที่คนต้องการดูแล้ว เราแต่งตัวเราก็ถ่ายให้เขาดูว่าเราแต่งตัวยังไงเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไง อันนี้ชอบไม่ชอบเรากินอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดี
ค่ะอืมไอ้นั้นคือเลือกเยอะจริงไหมป้าเวลาเลือกเสื้อผ้าเลือกรองเท้าอะไรอย่างนั้นจริงไหมอ่ะ
อะไรคะ อันนั้นเป็นความจริงค่ะชีวิตจริงค่ะ
เออแต่คนดูชอบป้า
ถูกค่ะ
เออ
เป็นคนเยอะมากค่ะ
อืมคือ feedback ดีขนาดนี้ป้าจะต่อยงต่อยอดอะไรยังไงไหมครับในอนาคตสำหรับแบบ
จริงๆแล้วก็เอ่อฝากบอกหนุ่มๆนะคะว่ามีสามีแล้วอย่ามาจีบเลยค่ะ
โซเชียล อืม อืมมีคน direct มาจีบป้าเยอะป้าจะเคลียร์คิวยังไงคะ
ก็แจกใบรับตอนนี้ก็แจกใบแจกใบต่อคิวให้อยู่